เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ แปลงนี้อยู่ในชุมชน เป็นแปลงหัวมุมถนนนะครับ เอกสารเป็นโฉนดครับ นี่ครับบรรยากาศดีชุมชนไม่แออัดนะครับ มีพื้นที่ว่างให้ได้มีความเป็นส่วนตัวครับ บรรยากาศธรรมชาติครับต้นไม้เยอะ แต่อยู่ในชุมชนนะครับ ใกล้แหล่งความเจริญ ติดถนนคอนกรีตถึงสองด้านเลยนะครับ แปลงนี้อยู่ชุมชนบ้านหนองไผ่นะครับ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะครับ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อที่หนึ่งงานกับอีกห้าสิบเอ็ดตารางวา หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวาเองนะครับ ติดถนนสองด้านไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมีเพื่อนบ้านครับ ชุมชนน่าอยู่เงียบสงบ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลที่แน่นอนกันก่อนได้นะครับ ลักษณะชุมชนนะครับ มีชุมชนเพื่อนบ้านใกล้แหล่งความเจริญนะครับ ทำเลก็ดีครับ อยู่ตรงหัวมุมถนนได้เลย จะเปิดร้านค้าร้านขายของชำอู่ซ่อมรถประกอบกิจการต่างๆก็เหมาะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ